Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เพิ่มคุณธรรมเพื่อเป็นคนที่มีประโยชน์ 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 8 ถ้าท่านทั้งหลายเพียบพร้อมด้วยของประทานเหล่านี้แล้ว ก็จะกระทำให้ท่านเกิดประโยชน์และเกิดผลที่ได้ซาบซึ้งในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ภาพของผู้เชื่อคนหนึ่ง ยืนอยู่บนหน้าผาแห่งชีวิต เมื่อแรงศรัทธาทรงพลังถูกปลดปล่อย ความหวัง ความรัก ความอดทน ล้วนเพิ่มเติมจนใจไม่เคยว่างเปล่า ความเชื่อไม่ได้หยุดอยู่แค่คำพูด แต่มันถูกแผ่กระจายออกมาเป็นชีวิตจริงที่เห็นได้ ไม่ใช่ลอยล่อง แต่เป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยม เมื่อเราเลือกที่จะสำแดงความเชื่อที่แสดงออกมาเป็นการกระทำ เช่น ตัดสินใจอุทิศเวลา กำลัง ทรัพยากร เพื่ออธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ทำให้คุณธรรมของเราเพิ่มมากขึ้น ความอ่อนน้อม ความรู้แจ้งถึงพระองค์ ความยินดี ความอดทน และความรักต่อกัน คุณธรรมนี้เปิดช่องให้พระวิญญาณเคลื่อนไหวทำงานภายในจิตใจของแต่ละคน และสร้างแรงปรารถนาภายในให้รับใช้ในคริสตจักร เป็นคริสเตียนที่ไม่ไร้ประโยชน์ แต่เกิดผลของชีวิตและการรับใช้ วันนี้เรามีคริสเตียนมากมายในคริสตจักรที่ยังไม่เป็นประโยชน์และเกิดผล ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขายังไม่ได้เพิ่มคุณธรรมทั้ง7ประการในชีวิตของพวกเขา โดยเริ่มใช้ความเชื่อในการอธิษฐานอย่างจริงจังก่อน และคุณธรรมอื่นๆ จะตามมาพร้อมกับการเกิดผล ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ